ดอกว่าอย่าง แซ่บป่ะ แซ่บจริงค่ะซื้อเลยสนใจสั่งซื้อ อืม อย่างเลยพี่น้องก็เป็นแต่แซ่บแท้ สวัสดีค่ะสาวเดือนค่ะมาพบมาพอกันคือเก้าค่ะพี่น้องค่ะวันนี้สาวเดือนทำ ขนมจีนน้ำยาไข่ปูค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะเป็นน้ำยาของไทยทูยูนะคะครัวไทยๆนะคะส่งทั่วโลกค่ะพี่น้องค่ะส่งไวทันใจค่ะพี่น้องค่ะสาวเดือนจะทิ้งลิงก์การ ติดต่อสั่งซื้อสินค้าถ้าใครสนใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็น แบรนด์อาหารใต้ค่ะ ใต้อีสาน กินได้หมดคนไทย <laughs> มาค่ะพี่น้องค่ะวันนี้สาวเดือนทำนี้เลยค่ะมีผักหลายอย่างได้เลยพี่น้องเรากินครับอัน อัน น้ำยามันต้องผักหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อ หลายเอ้า ลุงอย่าสร้าง ข้าตะห่วงแมวแสบมาบัดนี้ค่ะพี่น้อง น้ำลายไหล <laughs> ได้กินอันกะปิอืมอร่อยค่ะพี่น้องค่ะสาวเดือนมีวิธีขั้นตอนวิธีทำเลยจ้ะจวดก่อน โลหลาย น้ำยาเขาเข้มข้นมากค่ะพี่น้องค่ะแค่ใส่กะทิ กับน้ำ น้ำเปล่าอืมแค่ครึ่งซองเอง นั่นแหละ นี่ว่าผลมือแล้วพี่น้องค่ะสาวเดือนเป็นคนชอบใช้มือนะจ๊ะนะจ๊ะ แซ่บๆน้ำกัน อืมแบบ ส่วนตัวสาวเดือนว่าไม่เผ็ดนะแซ่บอร่อย น้ำยาค่ะเพิ่นอร่อยแซ่บจ้ะ อืม ว้าว อืม มา ขอกินยาครับ น้ำยาปู อืม มะเขือลวกใส่ มันก็ตอเขาอยู่ใส่ อืม ครับ คำเดียว ใครจะใส่ลูกชิ้นก็ได้ค่ะชิ้นปลา เนื้อปลาอร่อย อืม ต้มไม่ค่อยเปื่อย แต่หิว อืม หิวค่ะ <laughs> สาวเดือนไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเพิ่มเติมอะไรเยอะแยะนะคะ เขาจะใส่แค่ น้ำตาลนิดนึงค่ะ เพราะว่า เขาบอกว่าเปิดซองแล้วใส่น้ำกะทิเนาะมันจะมีวิธีบอกให้ ถ้าน้ำยาใต้แบบนี้ครั้งแรก อืม บอกเคยกิน ครับ อืม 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 อร่อย อร่อยจับ เขาจะมีปริมาณบอกให้เราใส่ อืม ใส่เข้มแต่หน่อย ใส่หน่อยใส่ลายดอกว่าอย่าง แซ่บป่ะ แซ่บจริงค่ะซื้อเลยสนใจสั่งซื้อเลย อืม สินค้าเป็นแซ่บเลย เส้นกระปุ้นมาแมงของเพื่อนค่ะ เดี๋ยวเส้นกระปุ้นก็มีนะคะเดี๋ยวรีวิวให้ เดี๋ยวพามารีวิวให้ดูนะคะ อืม จังจังใดดอก ข่อยเนี่ย มักใส่มือกันใส่มือตัว มันแสบตัวใส่มือ ใส่สองมือถนัด อืม วันนี้บรรยากาศฝนตก ครึ้ม ถ่ายทางนู้นมืด อืม อืม ต่อ กรอบอร่อย เราชอบกินอาหารใต้นี่ค่ะตำเลย รสชาติใต้ของแท้เจ้าเดิมไม่เคยกินแล้วครั้งแรกแล้วแซ่บ ความเผ็ด เนี่ย สำหรับข่อยบ่เผ็ดหลาย อืมจับ ติดใจค่ะ จับติดใจ อืมอืม อืม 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 เนื้อดำ ตรงไหน ตัวคอหลุงเงี้ยค่ะ แตงไม่ถั่ว เขาสุกกระปุ่นใหม่โหระพาเนาะ อืม ดูสิ ตอนมันใหญ่มาก โอ้ย มีคำบรรยายอ่ะจับ จับสะดวก สะดวกง่ายๆ ฉีกซอง ต้มน้ำกะทิต้มน้ำเปล่าเทใส่เลย สะดวกสบาย นี่ค่ะคนอยู่เมืองนอกสะดวก ใครอยู่อพาร์ตเมนต์ใครอยู่ต่างแดนนี่ค่ะ สะดวกสบายง่ายๆ เราจะมีวิธีอยู่ มีวิธีขั้นตอนวิธีทำ เขาจะมีวิธีบอกเลยค่ะเรื่องของเรื่องง่าย หอมมัน เครื่องหอม ส่วนตัวกินแต่อ่ะ น้ำจีนอีสานเนาะน้ำยาอีสานบ้านเรา อืมค่ะน้ำยาใต้เนี่ยแหละ ใครที่ชอบนะ ขออนุญาตเล็มให้หมด นี่ค่ะ ไปตำกันได้ค่ะ อร่อยเยี่ยมจริงๆส่งไวทันใจทั่วโลกเลยค่ะ